สวัสดีค่ะส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้ส้มจี๊ดจะพามาชมนะคะกับรถพี่ใหญ่นะคะ ก็คือ Ranger Raptor X คันนี้นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเป็น Raptor X ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านนะคะเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นสีเทานะคะ แล้วก็เสริมหล่อด้วยชุดเหล็กนะคะ Hamer ใส่ไฟหล่อ Mustang ใส่แม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ ยกหน้านะคะ สอง นิ้วด้วยนะคะ หล่อขนาดไหน เดี๋ยวส้มจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมกับความหล่อของเขากันเลยค่ะ นี่เริ่มจากกระจังด้านหน้าก่อนเลยนะคะ กระจังด้านหน้านี่ค่ะ เราเสริมหล่อนะคะด้วยไฟนะคะ ตัวสปอร์ตนะคะ เต็มช่องแบบนี้เลยนะคะ เป็น สาม จุดนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ไฟหน้า Mustang ค่ะ เป็นไฟวงแหวนใส่ Blue Eye นะคะ แล้วก็มีไฟ Mustang สาม step แบบนี้ด้วยนะคะ หล่อๆเลยนะคะ สติกเกอร์นะคะ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นสติกเกอร์เดิมจากโรงงานนะคะ ชุดกันชนหน้าเหล็กนะคะ เป็นงานของ Hamer นะคะ Hamer Raptor นะคะ ก็ต้องตรงรุ่นเพราะว่า ไซส์ของ Raptor X เขาจะใหญ่เป็นพิเศษเลยนะคะ เพิ่มห่วงลากจูงนะคะ ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ก็คือสีเทานั่นเองนะคะ แผ่นปิดใต้ท้องนะคะ ด้านล่างลูกค้าสั่งให้ทำเป็นสีแดงนะคะ ก็เป็นงานของ Hamer ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ สุดยอดรถกระบะก็ต้องคู่กับโช้คนะคะ เป็นโฟกโช้ค Fox Shock นะคะ พร้อม internal bypass ค่ะ เป็น สองจุดห้า monotube นะคะ ปีกนกปรับองศานะคะ ตัวนี้เป็นปีกนกนะคะ เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะคะ เป็นน้ำหนักเบานะคะ แข็งแรงทนทานค่ะ ล้อแม็กนะคะ ใส่ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ ออฟเซ็ต ลบ ยี่สิบสี่ ค่ะ แม็กเป็นแม็ก Fuel แท้นะคะ หล่อสุดๆไปเลยค่ะ หน้าแม็กเขาก็จะผุบเข้าไปประมาณนี้เลยนะคะทุกคน แม็กสีดำค่ะ แล้วก็ตัดขอบด้วยสีเงินนะคะ จับคู่กับยางเป็นยางโตโยไทนะคะ เป็น Open Country ยาง อาร์ ที นะคะ ซีรีส์เบอร์ยางของเขาคือ สามศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ คันนี้เสริมนะคะ ก้อนรองหัวโช้คไป สอง นิ้วนะคะ นี่ค่ะ ปีกนกที่เราบอกนะคะ เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะคะ น้ำหนักเบาค่ะ แข็งแรงทนทานนะคะ คิ้วล้อนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นชุด Raptor ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไฟที่กระจกข้างนะคะ อันนี้เราเปลี่ยนใหม่ให้กับคุณลูกค้านะคะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นถาดนะคะ เป็นชุดเซ็ตของ Hamer นี่ค่ะ มีไฟหล่อๆแบบนี้ด้วยนะคะ ใช้งานได้จริงเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ส่องสว่างชัดเจนมากๆนะคะลูกค้า กันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ติดเบ้ารองมือจับค่ะ เพิ่มให้นะคะ สติกเกอร์ด้านข้างตัวรถนะคะทำเพิ่มนะคะ เป็นคำว่า Raptor Ford นะคะ ข้างๆที่เป็นสีดำแล้วก็สีแดงนี่มาจากโรงงานแล้วค่ะ บันไดข้างเดิมนะคะ อันนี้เป็นบันไดข้างเดิมแท้ๆของ Raptor นะคะ ก็จะเป็นวัสดุนะคะ เป็นสีดำแบบนี้นะคะ เป็นผิวแบบกันลื่นนะคะ ด้านหลังนะคะ ใส่ตัวบาร์นะคะของ Hamer นะคะ เป็นลายรังผึ้งแบบนี้ด้วยค่ะ พร้อมไฟนะคะ ด้านบน เพิ่ม Roller Lid นะคะ ตัวของงาน Hamer นะคะ เป็น Roller Lid ไฟฟ้านะคะ จะมีตัวกุญแจมาให้ลูกค้าด้วยนะคะ ก็เปิดปิดง่าย แล้วก็ smooth มากๆนะคะ กับตัวฝาท้ายไฟฟ้าตัวนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเพิ่มนะคะ ตัวไฟนะคะ เป็นไฟแบบ วีแลนนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายเสริมหล่อด้วยกันชนเหล็กนะคะของ Hamer ค่ะ พร้อมกับห่วงลากจูงนะคะ ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เพิ่มปากนกแก้วให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยค่ะนี่เราเปิดแล้วนะคะ Roller Lid สไลด์ไฟฟ้านะคะ smooth มากๆ นี่ค่ะ ให้ดูงานกัน เป็นไงบ้างคะ งานดีมากๆนะคะ งานของ Hamer นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูข้างในก็จะมีไฟเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นไฟ แอล อี ดี เราสามารถจะหยิบสัมภาระนะคะ ข้างหลังกระบะได้เลยเวลาที่เราเปิดนะคะ ฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายก็จะผ่อนแรงด้วยนะคะ ส้มถ่ายวิดีโอด้วย แล้วก็สามารถปิดไฟท้ายฝาท้ายนะคะ ด้วยมือเดียวได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ดูหน้าตากุญแจของตัว Hamer นะคะ นี่ฝาท้าย ฝาท้าย Hamer นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็สามารถกดเปิดปลดปิดได้เปิดไฟนะคะ ใช้งานได้หมดเลยนะคะ เป็นรีโมทใช้งานง่าย แล้วก็ด้านในค่ะ ก็จะมีปุ่มกดนะคะ ลูกค้าสามารถกดจากตำแหน่งนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีไฟสปอตไลท์ ระบบไฟนะคะของตัวรถนะคะ ก็จะอยู่ด้านขวามือนะคะ มีฟังก์ชันไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้นะคะ มีฟังก์ชัน Lane Keeping นะคะ สามารถเปลี่ยนเกียร์นะคะ ได้บนหัวเกียร์เลยนะคะ เป็น Paddle Shift แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ด้านซ้ายเป็นลบนะคะ ด้านขวาก็จะเป็น ปุ่มบวกแบบนี้นะคะ เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้เลย cruise control จำกัดความเร็วมาให้ครบค่ะ มี marker center ตรงกลางนะคะ สีแดง แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นสีดำนะคะ แล้วก็เดินด้ายด้วยสีแดงเป็นเอกลักษณ์นะคะ ของ Ranger Raptor X เขาเลยนะคะ ตรงกลางก็จะมีคำว่า Raptor ด้วยนะคะ เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองพัน นะคะ สองร้อยสิบสาม แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะ เป็นระบบขับเคลื่อนแบบ Part time นะคะ นี่ลูกค้าสามารถใช้งานง่ายๆเลยนะคะ โหมดขับสอง ขับสี่นะคะ ขับสี่ความเร็วต่ำนะคะ มีระบบช่วยลงเขาอัตโนมัติให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ระบบแอร์ก็แยกอุณหภูมิอิสระนะคะ ซ้ายขวาจากกันเลยนะคะ หน้าจอมาให้ครบค่ะ ระบบซิงค์สามภายในหรูหรามากๆ ดูสปอร์ตมากนะคะ เดินตะเข็บได้ด้วยสีแดงทั้งคันเลยนะคะ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนัง Alcantara นะคะ ผสมกับหนังกลับนะคะ แล้วก็ตัวเบาะปักคำว่า Raptor เข้าไปด้วยนะคะ ด้านข้างตัวเบาะเนี่ยก็จะโอบกระชับนะคะ สรีระของคนขับเพื่อล็อกให้คนขับอยู่กับตัวเบาะนะคะ เบาะนะคะสามารถปรับเป็นไฟฟ้าได้เดินหน้าถอยหลังนะคะ แล้วก็แป้น คันเร่งและเบรกก็เป็นแบบทรงสปอร์ตค่ะ คันนี้หล่อมากๆเลย ท่านใดนะคะที่ชอบนะคะ สนใจนะคะ อยากได้รถนะคะ หล่อๆ แล้วก็สมรรถนะสูงนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีใครนะคะ จะมา เทียบเทียมเขาได้เลยนะคะ กับเจ้า Ranger Raptor X คันนี้นะคะ สมรรถนะสุดยอดนะคะ แล้วก็แต่งก็หล่ออีกด้วยนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามส้มจี๊ดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า เก้า สาม สี่ หก นะคะ วันนี้ส้มจี๊ดก็ฝากทุกท่านนะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องส้มจี๊ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ